สวัสดีครับท่านพิธีกร ผมจะถามเรื่องชาติครับ ชาตินี้มีจริงเรารู้เราเห็น แต่ชาติหน้าชาติที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นมันมีจริงไหมครับ
ชาติหน้าชาตินี้เราไม่รู้ได้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงวิธีการให้เราทำยังไงเราไม่ต้องไปสนใจว่ามีจริงหรือไม่จริง อาจารย์ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าชาติที่แล้วมีจริงไม่ต้องไปรู้แต่เราสามารถอนุมานได้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงเช่น ในปัจจุบันนี้เราเกิดมาได้ยังไงถ้าไม่มีเหตุปัจจัยจากชาติที่แล้ว ทำไมแต่ละคนถึงหน้าตาผิวพรรณแตกต่างกันถ้าไม่มีชาติที่แล้ว ทำไมชาตินี้เราต้องเกิดมาเป็นผู้พิการทางสายตา
ถือไว้ก่อนนะครับ ถือไว้ก่อน
แต่ทำไมคนอื่นถึงไม่พิการทางสายตาแสดงว่าอะไรมันต้องมีเหตุปัจจัยในการที่ทำให้เราต้องเป็นแบบนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นต้นกำเนิดมีกรรมเป็นที่ตั้งอาศัยจะกระทำกรรมใดก็ตามบุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น แสดงว่าอะไรแสดงว่าหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดถูกต้องที่สุดคืออะไรเราอยู่กับปัจจุบันขณะให้รับรู้ไว้ว่าในปัจจุบันเนี้ยมันมีผลของการกระทำแน่นอน เรามีวันนี้ไหมมีอยู่ตอนนี้เมื่อวานมีไหมมีจบไปยังจบไปแล้วเมื่อวานนี้พรุ่งนี้จะมีไหม คิดว่าพรุ่งนี้มีไหม เอาทำไมรู้ในเมื่อพรุ่งนี้ยังไม่ถึง แต่สรุปมีไหม มันน่าจะมีเพราะอะไรเมื่อวานก็มีวันนี้ก็มีแล้วมันผ่านเมื่อวานมาไม่รู้กี่เมื่อวานมันผ่านพรุ่งนี้มาไม่รู้กี่พรุ่งนี้แล้วเราก็เลยอนุมานได้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีต่อไปถ้ายังมีความเป็นเราอยู่ในปัจจุบันถูกต้องป่ะ ดังนั้นวิธีการดีที่สุดคืออะไรทำปัจจุบันขณะนี้ให้ดีที่สุดถ้าเราทำปัจจุบันขณะนี้ดีที่สุดปัจจุบันนี้จะเป็นผลของวันไหน วันพรุ่งนี้ต่อไปแสดงว่าปัจจุบันนี้จะเป็นผลของอนาคตแน่นอนถ้าปัจจุบันดีอนาคตดีไหมดีถ้าปัจจุบันเลวอนาคตเลวไหมเลวดังนั้นเราจะเป็นไปตามผลของการกระทำในอะไรปัจจุบันขณะ ดังนั้นพวกเราไม่ต้องไปสนใจอดีตที่จบไปแล้วอย่าไปหวยหาถึงอดีตที่เคยผ่านมาอย่าไปมัวรอคอยถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นให้ทำอะไรทำปัจจุบันขณะนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะปัจจุบันหรือปัจจุบันขณะนี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้รับการเสวยผลของการกระทำในปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนอนาคตอยากดียังไงอยากเป็นยังไงทำปัจจุบันให้ดีเมื่อทำปัจจุบันดีอนาคตย่อมสมความปรารถนาตามการกระทำในปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนแต่ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามความพอใจของเรา ปล่อยให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยเราสร้างเหตุปัจจัยแบบไหนเดี๋ยวผลมันย่อมได้รับออกมาแบบนั้นเช่นนั้นเองให้เรารับรู้ในสิ่งนี้ไว้หน้าที่เรา ประมาณนี้เนาะ